พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ สามร้อยแปดสิบห้า ใช่ ขอโทษพวกเรามาซะ เฮ้ย ขอโทษบ้าบออะไรกัน พวกเรายอมที่จะตายมากกว่าที่จะยอมเสียเกียรติ เจ้ากับข้า ไอ้เจ้าปีศาจน้อย เรามาเผชิญหน้ากันตรงๆ จัดการให้มันจบๆไปตรงนี้เลยดีกว่า อย่าอย่าพุ่งไปหาเขาด้วยตัวคนเดียวแบบนั้นสิ วิทยายุทธกายาจักรพรรดิพยอง ไปลงนรกซะ อ๋อ ฮ่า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  วิชา วงเวียนชีวิตและความตาย ฮ่า อ๋ออ๋อ อ๋อ เพียงแค่ทีเดียวเท่านั้น ทำไมตระกูลหลัวถึงเป็นรังของพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ไปได้ล่ะ ผู้ทรงภูมิสูงสุดเห็นแล้วใช่ไหม นั่นคือสาเหตุว่าทำไมพวกเราถึงเลือกอยู่ฝ่ายตระกูลหลัว อ๋อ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  เนาะนี่ตระกูลหลัว มีวิธีฝึกวิทยายุทธที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าตระกูลจักรพรรดิแล้วก็ตระกูลอุปราชของพวกเราอีกอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงล่ะก็ งั้นพวกเรา ต้องประเมินพลังของพวกเขาใหม่ซะแล้ว ข้าเกรงว่า ตอนนี้ตระกูลอุปราชของพวกเรา คงจะไม่มีโอกาสชนะพวกเขาซะแล้วล่ะ ทุกทุกคนฟังที่ข้าพูดให้ดี เฮ้ย พ่อบ้านโจ ข้าผิดเองที่เป็นฝ่ายล่วงเกินท่าน ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย อ่ะอ่ะหาเฮ้ยดูซี่ดูซี่ หัวหน้าของตระกูลใหญ่ทั้งเจ็ดเนี่ยยอมแพ้ให้กับตระกูลใหม่ตระกูลที่แปดจริงๆด้วย เรื่องแบบนี้อ่ะไม่เคยเกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลามากกว่าพันปีนับตั้งแต่มีการก่อตั้งอาณาจักรนี้ขึ้นมา ตระกูลอุปราชอ่ะต้องยอมศิโรราบซะแล้วทั้งที่เขายังไม่ทันมาเผชิญหน้ากับตระกูลจักรพรรดิเลย แต่จะว่าก็ว่านะ เมื่ออยู่ต่อหน้าโจฟานแล้วยังไงพวกเขาก็ต้องยอมแพ้โดยไม่มีทางเลือก อ๋อฮะ อ๋อ อ๋อก็ยังดีที่เจ้ารู้จักเรียนรู้ความผิดพลาดของตัวเอง นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หัวหน้าของตระกูลใหญ่ทั้งแปดไม่ใช่ตระกูลอุปราชอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นพวกเราตระกูลหลัวต่างหาก เย้ ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ผู้อาวุโสชู นั่นน่ะคือพันธมิตรของพวกเราอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้วค่ะ ดี ดีมากเลยผู้อาวุโสชู ครั้งนี้พวกเราได้ฝากความหวังไว้กับสมบัติล้ำค่าแล้วจริงๆ มันยังมีความหวังอยู่ที่ตระกูลบุปผาล่องลอยของเราจะผงาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> อืม <laughs> อ๋อ <laughs> ข้าไม่คิดเลยจริงๆว่าเจ้าหนุ่มน้อยแห่งตระกูลหลัวคนนี้จะมีความลับตั้งมากมายซุกซ่อนเอาไว้อยู่ ใครจะไปคิดกันล่ะว่าเขาเพิ่งจะมาแสดงขุมพลังของเขาตอนนี้ เขาช่างเป็นคนที่คาดเดาได้ยากจริงๆ ทำไมเขาถึงมีพลังอยู่ในระดับที่เกินความเข้าใจของพวกเราไปได้กันล่ะ นี่มันทำให้ข้านึกถึงคนคนนั้นเลย นี่เจ้าหมายถึง เจ้าเด็กปีศาจไร้พ่ายกูซานตงอย่างนั้นเหรอ นอกจากเจ้าปีศาจน้อยตนนั้นแล้ว ข้าไม่เคยเห็นใครที่อยู่ในระดับแก่นสวรรค์ที่สามารถรับการจู่โจมของจอมยุทธระดับขั้นแตกฉานที่อยู่จุดสูงสุดได้อย่างง่ายๆเลย ความจริงแล้วมันควรจะมีแค่เขาคนเดียวเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้ <laughs> โจฟานน่ะเป็นคนที่น่ากลัวยิ่งกว่ากูซานตงซะอีก อ๋อฮะอ๋อฮะ กูซานตงอ่ะเป็นคนที่ไร้เดียงสา แค่ถูกล่อลวงเพียงเล็กน้อยเขาก็หลงกลติดกับเขาแล้ว และด้วยการที่ราชวังหลวงสามารถขังเขาไว้มาเป็นตลอดระยะเวลาสามร้อยปีได้นั้น ยิ่งทำให้ความเก่งกาจของเขาในอดีตอะดูเหมือนเป็นเรื่องโกหกไปเลย สำหรับข้าแล้วเขาก็ดูเหมือนเป็นแค่เด็กธรรมดาเท่านั้นเอง แต่ว่าโจฟานนั้นแตกต่างออกไป เขาเป็นสุดยอดปรมาจารย์ที่แท้จริงทั้งในด้านการวางแผนและก็ความเจ้าเล่ห์ การคิดที่จะล่อลวงหรือว่าจะจัดการเขานั้นมันยากยิ่งกว่าการแย่งชิงบัลลังก์มาซะอีก และตอนนี้เขายังมีพลังเทียบเท่ากับกูซานตงอีกด้วย ตอนนี้ในอาณาจักรเทียนหยูน่ะไม่มีใครที่จะสามารถจัดการกับเขาได้อีกต่อไปแล้ว ท่านรัฐมนตรี ท่านบอกพวกข้าเองไม่ใช่หรอ ว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นแผนการขององค์จักรพรรดิ เขาต้องการให้ตระกูลอุปราชแล้วก็ตระกูลหลัวล่มสลายลงทั้งคู่โดยการยุยงให้พวกเขาต่อสู้ฆ่าฟันกันเอง และก็ทั้งสองตระกูลนั้นเกือบจะลงมือทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ด้วยการแสดงออกอย่างหยิ่งผยองของโจฟาน และเขาก็ได้สังหารผู้ทรงภูมิของตระกูลอุปราชไปถึงสองคน งั้นมันก็หมายความว่าเขาหลงกลติดกับแล้วไม่ใช่หรอ เท่าที่ข้าเห็น ถ้าเกิดว่าเหลิงหวูช้างไม่เป็นฝ่ายอดทนเอาไว้ซะเองล่ะก็ ป่านนี้ทั้งสองตระกูลคงจะได้ต่อสู้ฆ่าฟันฉีกกระชากอีกฝ่ายให้เป็นชิ้นๆไปแล้ว <laughs> พวกเจ้ามองเห็นแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น แต่ว่าเจ้าไม่ได้มองเห็นมันจากทั่วทุกมุมมองหรอกนะ ถึงแม้ว่าองค์จักรพรรดิจะเป็นคนวางแผนนี้ก็จริง แต่ว่าเขาไม่ได้สนใจหรอกนะว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง และอีกอย่างหนึ่งทั้งโจฟานและก็เหลิงวูฉาง ทั้งคู่เป็นคนฉลาดมากพอที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร พวกเขาทั้งคู่ไม่มีใครปรารถนาที่จะต่อสู้กัน แล้วก็ปล่อยให้จักรพรรดิเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุดหรอกนะ แต่ถึงยังไงก็ตาม เมื่อมาถึงตรงจุดนี้แล้ว โจฟานพบจุดอ่อนที่เป็นขีดจำกัดของเหลิงวูฉาง และเพราะสิ่งที่โจฟานได้แสดงให้เห็นในการประลองหนึ่งร้อยตระกูล การกระทำของเขาได้อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเราไป ยิ่งทำให้เหลิงวูฉางเนี่ยคาดเดาไม่ออกว่าเขาคิดจะทำอะไรต่อไปกันแน่ ทำให้ในสถานการณ์แบบนี้เขาจึงเป็นฝ่ายที่ไม่กล้าลงมือทำอะไรก่อน แล้วก็ถูกกลั่นแกล้ง ถูกแย่เล่นเหมือนกับพวกเด็กๆเลย และถึงแม้ว่าโจฟานจะไม่ได้แข็งแกร่งขึ้น แต่ว่าเขาก็จะไม่กล้าเป็นฝ่ายลงมือก่อนอยู่ดี เฉพาะผู้ที่มีสายตาเฉียบคมเท่านั้น ถึงจะรู้ว่าจักรพรรดิน่ะต้องการใช้สิ่งนี้เพื่อบังคับให้ตระกูลหลัวโชว์พลังออกมา แล้วก็เป็นผู้ชนะที่ได้ผลประโยชน์ในท้ายที่สุด ในขณะที่ตระกูลหลัวใช้เหตุการณ์ครั้งนี้เพื่อข่มตระกูลอุปราช และก็ทำให้ภาพลักษณ์ของพวกเขาอะตกต่ำลง มันก็ถือว่าพวกเขาก็ชนะและก็ได้ผลประโยชน์ไปบ้างเล็กน้อยเหมือนกัน ในขณะที่มีเพียงแค่ตระกูลอุปราชเท่านั้นที่ถูกตระกูลใหญ่ตระกูลใหม่เนี่ยกดขี่ข่มเหงเอา และเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบมากที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นแบบนี้มันก็หมายความว่า โจฟ่านในตอนนี้ ก็เหมือนกับการเอาเหลิงหวูฉาง แล้วก็กูซานตงมารวมไว้อยู่ในคนคนเดียวนะสิ
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ